สวัสดีครับ วันนี้พบกับตั้มฮอลิเดย์เฮฮา แต่วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของ ช่อง YouTube ผมเนี่ย ส่วนใหญ่มีแต่คนดู ไม่ค่อยมีใครติดตามให้ผมเลย ยังไงฝากกดติดตามให้ผมหน่อย ปุ่มอยู่ตรงเนี้ย นะ กดให้ผมหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันในกล่องนะครับว่า ในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมเราเปิดกล่องกันเลยนะฮะคือเราต้องเปิดเครื่องก่อนนะ นี่คือปุ่มเปิดปิดเครื่อง ก็ดันขึ้นมา ต้องระวังหน่อยนะครับ เนี่ย ฟังเสียงกันดูนะฮะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Holiday Hey Hi เช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เป็นรายการHoliday Camping นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดสำหรับพวกเรานะฮะ วันนี้เราก็มาพักผ่อนกันที่อ่างเก็บน้ำคลองโบดนะครับผมจังหวัดนครนายก เป็นแคมปิ้งเล็กๆนะฮะเป็นกลาง flysheet แล้วก็นั่งแคมปิ้งนะฮะ ตามภาษาชาวแคมปิ้งอย่างพวกเรานะครับผม บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นนะฮะมี บรรยากาศของอ่างเก็บน้ำนะฮะแล้วก็มี ภูเขาให้เราได้ชมนะครับแล้วก็มีควายด้วย บรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะการเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากนะครับผมวิ่งเลาะมาทางโรงเรียนจปรนะฮะผมก็เราก็จะมาถึงตรงอ่างเก็บน้ำ คลองโบดแห่งนี้นะครับผม แล้วก็วันนี้ สุดพิเศษเลยนะครับผมวันนี้เราก็มี รีวิวเป็นลำโพงบลูทูธนะฮะเป็นแบรนด์ของ K2 นะครับผม ในการแคมปิ้งก็ขาดไม่ได้ฮะสำหรับเสียงเพลงนะฮะเพื่อนๆหลายคนก็ คงอยากจะรู้แล้วว่าลำโพงแบรนด์ K2 เนี่ย เป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างไป
เอาละครับแบรนด์ K2 นะครับผมนี่เป็นลำโพง K2 minimal นะครับผมนี่ กล่องก็รูปลักษณ์สวยหรูนะครับผมเป็นสีดำนะฮะได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมสำหรับ ร้านปราจีนบุรี Outdoor นะครับ ในราคาอยู่ที่640 บาทนะครับผมนี่ สวยมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในกล่องนะครับว่า ในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมเราเปิดกล่องกันเลยนะฮะเราเปิดกล่องมานะครับผมก็นี่เราก็จะพบเจ้าลำโพงนี่ฮะ นี่ลำโพงแบรนด์ K2 สวยนะฮะ ผมเลือกสีเหลืองมานะเห็นว่ามันสีเหมือนเลกเก้ดีผมชอบ นะครับผม เราก็หยิบมานี่ลำโพงนะฮะขนาดลำโพงเท่าฝ่ามือผมเลยนะครับผม ดอกลำโพงเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่33มิลลิเมตรนะฮะ นะครับผมนี่ นะครับ ส่วนขนาดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ในคลิปนะฮะว่ากว้างสูงยาวเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านข้างนะฮะก็จะเป็น สายชาร์จนะฮะ เป็น USB นะครับผม สายชาร์จนี้ เรื่องการชาร์จนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับผม นี่ นี่ปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็ปุ่มเลื่อนเพลงนะครับแล้วก็ตรงนี้ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับอ่ะเดี๋ยวดูในกล่องอีกว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ภายในกล่องนะครับ นี่ ก็มีกระดาษนะไม่ใช่นะ ภายในกล่องก็จะมี นี่ สายคล้องนะครับที่แถมมาให้นี่สายคล้อง นะครับผม แล้วก็สายชาร์จนะครับผมเป็น USB แล้วก็ คู่มือ แถมมาให้ ก็หมดแล้วนะครับ มี3อย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพาการเชื่อมต่อของเจ้าลำโพง Bluetooth Minimal เนี่ย K2 เนี่ย เขาเชื่อมต่อกันอย่างไรกันนะครับ
A few moments later.
เอาละครับการเชื่อมต่อ ลำโพงบลูทูธ K2 minimal นะครับ
การเชื่อมต่อลำโพง Minimal นะครับ K2 เนี่ยก็คือเราต้องเปิดเครื่องก่อนนะ นี่คือปุ่มเปิดปิดเครื่อง ก็ดันขึ้นมา ต้องระวังหน่อยนะครับ ปุ่มเขาจะบอบบางนิดนึง ก็จะมีเสียงรหัสมอสนะครับผม ดังขึ้นมานะครับผม แล้วก็มาที่ บลูทูธนะครับ เข้าที่ตั้งค่าแล้วก็เข้าที่คำว่าบลูทูธ กด เชื่อมต่อนะครับผมหาสัญญาณนะฮะ สัญญาณเขาจะชื่อว่า K2 Speaker นะ นี่ เดี๋ยวรอสักครู่ให้เชื่อมต่อนะครับ นี่ครับ เรากดเชื่อมต่อไปเลย
A few moments later.
ก็เชื่อมต่อนะครับผม สัญญาณก็จะเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าลำโพง บลูทูธ K2 minimal จะเสียงเป็นยังไงกันนะฮะเดี๋ยวลองเปิดเพลงใน YouTube ฟังดูนะครับ นี่ฮะ ฟังเสียงกันดูนะฮะ นะครับ ก็ ปุ่มสีแดงเนี่ยนะครับ คือเป็นปุ่มที่เพิ่มเสียงแล้วก็เร่งเสียงนะครับ หรือถ้าเราอยากจะหยุดเพลงนะครับ ผมเราก็กดตรงกลางนี่นะฮะกดลงไป นี่ก็คือเป็นการหยุดเพลงชั่วคราวนะครับ หรือเราจะอยากจะฟังเพลงเรากดซ้ำอีกที เพลงก็จะมานะฮะ นะครับ ก็ รีวิวลำโพงก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนรายละเอียดหรือการสั่งซื้อนะฮะเดี๋ยวเราจะ ทิ้งข้อมูลไว้ที่ใต้ description นะครับผม ลองมาซื้อกันได้นะครับ ราคาอยู่ที่
640 บาทนะครับผมนี่ กับลำโพงบลูทูธตัวนี้นะครับผม K2 minimal นะครับผมแล้วก็ หากเพื่อนๆที่สนใจที่จะมาที่อ่างเก็บน้ำคลองโบดนะฮะก็แวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะฮะ ก็ ตอนนี้น้ำแห้งนะฮะก็สามารถเอารถลงมาด้านล่างแบบที่เรา เอาลงมาแบบนี้ได้นะครับผมก็สามารถที่จะกางเต็นท์หรือจะเป็นกางไฟชีแคมปิ้ง ชิลๆนะฮะรับบรรยากาศ ร่มรื่นนะฮะแล้วก็ฟังเพลงเบาๆกันได้นะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับผมทิ้งขยะให้เป็นที่นะฮะส่วนใครที่เอาขยะมาก็เอากลับกันด้วยนะครับผมหากชื่นชอบคลิปนี้หรือสนใจที่อยากจะให้เรารีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะรีวิวให้นะครับเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมลากันไปก่อนหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ วันนี้เราก็ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
DJ Michael Manto, kamu keren sekali.
<laughs>